อัญญาบอนสีสวัสดีครับพบกับอัญญาบอนสีใน EP ไม้กระถาง 5.5 นิ้ว และวันนี้ทางอัญญาบอนสีก็นำเสนอ 66 กระถางเช่นเดิมนะครับ สำหรับบอนสีที่ ลูกค้ารับไปปีที่แล้วนะครับทางลูกค้าท่านใดที่ ยุบแล้วก็ ไม่ได้เททิ้งนะครับส่วนใหญ่ บอนสีที่รับจากทางอัญญาบอนสีไปนะครับเป็นกระถาง 5.5 นิ้ว นี่คือ โซนกระถาง 5.5 นิ้วนะครับที่ยุบนะครับ แล้วก็นำมาวางไว้ด้านนอกตู้ หลังจากนั้นเขาก็จะเกิดขึ้นมาแบบนี้นะครับ เมื่อเกิดขึ้นมาแบบนี้นะก็จริงๆแล้วให้เกิดขึ้นมาสักนิดเดียวสูงประมาณนี้ครับก็ทำการ up size กระถางได้แล้วเนื่องจากว่า ถ้าเรา up size กระถางทันนะครับ เราก็เหมือนกับเราเติมดินเติมปุ๋ยให้เขาเขาก็จะได้ขยายรากออกไปได้ไกลๆกว้างๆหากเรา up size กระถางช้านะครับ ไซส์ของบอนสี ฟอร์มของบอนสีก็จะไม่สวยงาม จะสังเกตว่านะครับ ใบของเขาก็จะเหลืองๆแบบนี้สีไม่สด บางต้นต้นไหนนะครับรากทะลุลงดินได้ก็จะสีสดสีสวย สังเกตได้นะครับ มาลองยกดูนะครับ ครับไม่มี รากยังไม่ลงดินครับ แต่ถ้าต้นสีสดๆแบบนี้นะครับ ครับรากเขาลงดินแล้ว ครับต่างกันแค่ตรงนี้นี่เองนะครับก็คือ อยากให้สีสดสวยแบบนี้ ก็ต้อง ให้ดินเขาเยอะนะครับใส่กระถางใหญ่ให้เขาเขาจะได้ สีสดแบบนี้ต่างกันนะครับกับแบบนี้ ที่รากยังไม่ถึงดินอยากรากยังไม่ลงดิน ตัวนี้ก็ได้ครับ รากยังไม่ลงดินนะครับ กัดสียังไม่สวย เทคนิคเล็กๆน้อยๆจากทางอัญญาบอนสีก่อนการนำเสนอขออนุญาตชี้แจงเราจะส่งแบบแพ็คทั้งกระถางห่อด้วยกระดาษลังแพ็คลงกล่องกระดาษจะส่งพัสดุ EMS โดยไปรษณีย์ไทยค่าจัดส่งเหมา 1-3 กระถางคิดที่50 บาทรับ4กระถางขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีอัญญาบอนสีอยู่ที่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นระยะเวลาในการจัดส่งภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกภาคตะวันออกเฉียงเหนือใช้เวลา 1-2 วันส่วนภาคใต้ใช้เวลา 2-4 วันขึ้นอยู่กับระยะทางอัญญาบอนสีมีบริการเก็บเงินปลายทางไว้ให้บริการไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มสำหรับกรณีเก็บเงินปลายทางขอชี้แจงเพิ่มเติมเนื่องจากอัญญาบอนสีเน้นจำหน่ายไม้ที่อยู่ในคลิปเนื่องจากเป็นไม้ฟอร์มโตแต่ละกระถางจะมีความแตกต่างกันจำนวนต้นจำนวนหน่อขนาดลำต้นความด่างความป้ายจำนวนใบและราคาไม่เท่ากันดังนั้นลูกค้าต้องจดจำ EP และหมายเลขกระถางที่ลูกค้าต้องการเพื่อให้ได้บอนสีสวยๆต้นที่อยู่ในคลิปด้านบนขวามือเป็นหมายเลข EP และวันที่ที่ทำการรับชมด้านล่างขวามือเป็นช่องทางในการติดต่อสื่อสารเป็นเบอร์โทรเบอร์โทรนี้สามารถ add ไลน์ได้หรือจะทำการโทรเข้ามาให้ทางอัญญาบอนสี add ไลน์ให้ก็ได้เช่นกันสำหรับวันนี้เรามาเริ่มกันที่กระถางที่1ครับ มงคลปฐม ฟอร์ม2ต้นในกระถางมงคลปฐมฟอร์ม2ต้นในกระถาง มงคลปฐมกระถางนี้ฟอร์มโตๆก็ให้ไปที่ราคา 90 บาทครับมงคลปฐมกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 90 บาทครับฟอร์ม2ต้นในกระถาง ไตรภพกระถางที่1ฟอร์ม3ต้นในกระถางไตรภพกระถางที่1ฟอร์ม3ต้นในกระถาง ไตรภพกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 90 บาทครับไตรภพฟอร์ม3ต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 90 บาทครับ ไตรภพ ฟอร์ม2ต้นในกระถางไตรภพกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถางไตรภพกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 80 บาทครับไตรภพกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 80 บาทครับ ไตรภพกระถางที่2คุ้มทรัพย์ฟอร์ม2ต้นในกระถางกระถางละ2ใบคุ้มทรัพย์ฟอร์ม2ต้นในกระถางกระถางละ2ใบ เขาโทรมแล้วก็เพิ่งงอกขึ้นมาใหม่ คุ้มทรัพย์กระถางนี้ให้ไปที่ราคา 80 บาทครับคุ้มทรัพย์กระถางนี้ไปที่ราคา 80 บาทครับฟอร์ม2ต้นในกระถาง บูรพาราชันกระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถาง ด่างสวยๆบูรพาราชันกระถางที่1กระถางนี้ให้ไปที่ราคา120 บาทครับบูรพาราชันกระถางที่1ให้ไปที่ราคา120 บาทครับ บูรพาราชันกระถางที่2ฟอร์ม1ต้นโตกับ1ต้นเล็กบูรพาราชันกระถางที่2ฟอร์ม1ต้นโตกับ1ต้นเล็ก ยอดใหม่เริ่มกัดด่างมาแล้ว บูรพาราชันกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 80 บาทครับบูรพาราชันกระถางที่2ให้ไปที่ราคา 80 บาทครับ หลวงปู่หินฟอร์ม1ต้นในกระถางหลวงปู่หินฟอร์ม1ต้นในกระถาง ฟอร์มสวยๆกัดสีสวยๆหลวงปู่หินกระถางนี้ให้ไปที่ราคา130 บาทครับหลวงปู่หินกระถางนี้ให้ไปที่ราคา130 บาทครับ จังหวัดขอนแก่นกระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถาง กับหน่อ ด้านข้างนัดนี้ ฟอร์ม2ต้นกับ1หน่อจังหวัดขอนแก่นกระถางที่1จังหวัดขอนแก่นกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับจังหวัดขอนแก่นกระถางที่1ให้ไปที่ราคา100 บาทครับฟอร์ม2ต้นกับ1หน่อ จังหวัดขอนแก่นกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นโตๆในกระถางจังหวัดขอนแก่นกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นโตๆในกระถาง จังหวัดขอนแก่นกระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับจังหวัดขอนแก่นกระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับฟอร์ม2ต้นในกระถางจังหวัดขอนแก่นกระถางที่2นางฟ้าจำแลงกระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถาง นางฟ้าจำแลงกระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถางนางฟ้าจำแลงกระถางนี้ให้ไปที่ราคา49 บาทครับนางฟ้าจำแลงกระถางที่1ให้ไปที่ราคา49 บาทครับฟอร์มใบดกๆฟอร์มหนาๆให้ไปที่ราคา49 บาทครับนางฟ้าจำแลงกระถางที่1นางฟ้าจำแลงกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถาง นางฟ้าจำแลงกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถางนางฟ้าจำแลงกระถางนี้ให้ไปที่ราคา49 บาทครับนางฟ้าจำแลงกระถางที่2ให้ไปที่ราคา49 บาทครับฟอร์ม2ต้นในกระถาง พญาดำรงราชานุภาพฟอร์ม1ต้นโตๆกับ1ต้นเล็กเขายุบไปแล้วเกิดขึ้นมาใหม่ พญาดำรงราชานุภาพกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับพญาดำรงราชานุภาพฟอร์ม1ต้นโตกับ1ต้นเล็กกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับ ผู้เฒ่าจันทาฟอร์มหนึ่งต้นในกระถางผู้เฒ่าจันทาฟอร์มหนึ่งต้นในกระถาง ผู้เฒ่าจันทากระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับผู้เฒ่าจันทา กระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับฟอร์มหนึ่งต้นในกระถาง แดนคุณทองฟอร์มสองต้นในกระถาง แดนคุณทองฟอร์มสองต้นในกระถางแดนคุณทองกระถางนี้ให้ไปที่ราคา120 บาทครับแดนคุณทองฟอร์มสองต้นกระถางในกระถางให้ไปที่ราคา120 บาทครับ กระไหลทองฟอร์มหนึ่งต้นในกระถางกับหนึ่งหน่อด้านล่าง กระไหลทองฟอร์มหนึ่งต้นในกระถางกัดสีมาแล้วสวยๆ กระไหลทองกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับกระไหลทองกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับฟอร์มหนึ่งต้นในกระถาง เหลืองกัตนาฟอร์มสองต้นในกระถางเหลืองกัตนาฟอร์มสองต้นในกระถาง เหลืองกัตนากระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับเหลืองกัตนากระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับฟอร์มสองต้นในกระถาง ยักษ์วิรุณหกกระถางที่1ฟอร์มสองต้นในกระถางยักษ์วิรุณหกกระถางที่1ฟอร์มสองต้นในกระถาง ยักษ์วิรุณหกกระถางนี้ให้ไปที่ราคา59 บาทครับยักษ์วิรุณหกกระถางที่1ให้ไปที่ราคา59 บาทครับฟอร์มสองต้นในกระถาง ยักษ์วิรุณหกกระถางที่2ฟอร์มสองต้นในกระถางยักษ์วิรุณหกกระถางที่2ฟอร์มสองต้นในกระถาง ยักษ์วิรุณหกกระถางนี้ให้ไปที่ราคา59 บาทครับยักษ์วิรุณหกกระถางที่2ให้ไปที่ราคา59 บาทครับฟอร์มสองต้นในกระถาง นารีบูรพาไม่ป้ายนะครับแต่กัดสีเป็นสีชมพูฟอร์ม3ต้นในกระถาง นารีบูรพากระถางนี้ให้ไปที่ราคา69 บาทครับนารีบูรพากระถางนี้ให้ไปที่ราคา69 บาทครับฟอร์ม3ต้นในกระถาง เพชรบ้านปทุมฟอร์ม2ต้นในกระถางเพชรบ้านปทุมฟอร์ม2ต้นในกระถาง เพชรบ้านปทุมกระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับเพชรบ้านปทุมฟอร์ม2ต้นในกระถาง เพชรบ้านปทุมกระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับ คุณสุภากระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถางคุณสุภากระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถาง คุณสุภากระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับคุณสุภากระถางที่1ให้ไปที่ราคา110 บาทครับฟอร์ม2ต้นโตๆ ฟอร์มสวยๆคุณสุภากระถางที่2ฟอร์ม2ต้นกับ2หน่อคุณสุภากระถางที่2ฟอร์ม2ต้นกับ2หน่อ คุณสุภากระถางนี้ให้ไปที่ราคา130 บาทครับคุณสุภากระถางที่2ให้ไปที่ราคา130 บาทครับฟอร์ม2ต้นกับ2หน่อ จังหวัดพิษณุโลกกระถางที่1ฟอร์ม3ต้นในกระถางจังหวัดพิษณุโลกกระถางที่1ฟอร์ม3ต้นในกระถาง จังหวัดพิษณุโลกกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับจังหวัดพิษณุโลกกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับ ฟอร์ม3ต้นในกระถาง จังหวัดพิษณุโลกกระถางที่2ฟอร์ม4ต้นในกระถางจังหวัดพิษณุโลกกระถางที่2ฟอร์ม4ต้นในกระถาง จังหวัดพิษณุโลกกระถางนี้ให้ไปที่ราคา120 บาทครับฟอร์ม4ต้นในกระถางฟอร์มจังหวัดพิษณุโลกสุรเสนฟอร์ม2ต้นในกระถางสุรเสนฟอร์ม2ต้นในกระถางสุรเสนกัดสีมาแล้วสุรเสนกับ พิษณุโลกต่างกันนะครับ พิษณุโลกจะใบใหญ่กว่า แล้วก็เม็ดสีชมพูสุรเสนก็จะออกเม็ด ออกขาวๆอมชมพูนิดๆแต่ว่าเม็ดสีชมพูแต่สีชมพูจะไม่ชัดเจนเท่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก้านของเขานะครับ ก้านเขียวกับก้านดำสุรเสนกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 100 บาทครับสุรเสนกระถางที่ 1 ให้ไปที่ราคา 100 บาทครับฟอร์ม 2 ต้นในกระถางใบดกๆฟอร์ม 3 ต้น สุรเสนกระถางที่ 2 ฟอร์ม 3 ต้นในกระถาง สุรเสนกระถางที่ 2 ฟอร์ม 3 ต้นในกระถางสุรเสนกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 110 บาทครับสุรเสนกระถางที่ 2 ฟอร์ม 3 ต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 110 บาทครับ เกิดจันกระถางที่ 1 ฟอร์ม 2 ต้นกับ 1 หน่อ เกิดจันกระถางที่ 1 ฟอร์ม 2 ต้นกับ 1 หน่อ เกิดจันกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 90 บาทครับ เกิดจันกระถางที่ 1 ให้ไปที่ราคา 90 บาทครับฟอร์ม 2 ต้นกับ 1 หน่อ เกิดจันกระถางที่ 2 ฟอร์ม 2 ต้นกับ 1 หน่อโตแล้วนะครับ เป็นฟอร์ม 3 ต้นในกระถาง เกิดจันกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 90 บาทครับ เกิดจันกระถางที่ 2 ให้ไปที่ราคา 90 บาทครับ ฟอร์ม 3 ต้นในกระถาง เกิดจันกระถางที่ 4 ฟอร์ม 4 ต้นในกระถาง เกิดจันกระถางที่ 4 ฟอร์ม 4 ต้นในกระถาง เกิดจันกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 110 บาทครับ เกิดจันกระถางที่ 4 ให้ไปที่ราคา 110 บาทครับ ฟอร์มโตๆใบดกๆเบญจรงค์น้ำทองฟอร์ม 2 ต้นกับ 3 หน่อ เบญจรงค์น้ำทองฟอร์ม 2 ต้นกับ 3 หน่อ ด่างสวยๆด่างเกือบทุกใบ เบญจรงค์น้ำทองกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 100 บาทครับ เบญจรงค์น้ำทองกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 100 บาทครับ มณีวาสนาฟอร์ม 2 ต้นโตๆในกระถาง มณีวาสนาฟอร์ม 2 ต้นโตๆในกระถาง มณีวาสนากระถางนี้ให้ไปที่ราคา 100 บาทครับ มณีวาสนากระถางนี้ให้ไปที่ราคา 100 บาทครับ ฟอร์มโตๆสวยๆศิลาเพชรกระถางที่ 1 ฟอร์ม 1 ต้นโตๆกับ 1 หน่อด้านข้าง ฟอร์ม 1 ต้นโตๆกับ 1 หน่อด้านข้างป้ายมาแล้ว หลอดใหม่ป้ายมาแล้วฟอร์ม แล้วก็กัดสีสวยๆศิลาเพชรกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 110 บาทครับศิลาเพชรกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 110 บาทครับฟอร์ม1ต้นกับ 1 หน่อ ศิลาเพชรกระถางที่ 2 ฟอร์ม 2 ต้นในกระถางศิลาเพชรกระถางที่ 2 ฟอร์ม 2 ต้นในกระถาง ศิลาเพชรกระถางนี้ ให้ไปที่ราคา 110 บาทครับศิลาเพชรกระถางที่ 2 ให้ไปที่ราคา 110 บาทครับฟอร์ม 2 ต้นในกระถาง ศิลาเพชรกระถางที่ 3 ฟอร์ม 2 ต้นในกระถางศิลาเพชรกระถางที่ 3 ฟอร์ม 2 ต้นในกระถางมีเปิดด่างมาแล้วตัวนี้ก็ เดี๋ยวก็กัดเป็นสีแดงครับสีชมพูตัวนี้กัดเป็นสีแดงส่วนใหญ่ ศิลาเพชรกระถางนี้ให้ไปศิลาเพชรกระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับศิลาเพชรกระถางที่2ให้ไปที่ราคา110 บาทครับ มหาชัยฟอร์ม2ต้นในกระถาง มหาชัยฟอร์ม2ต้นในกระถางฟอร์มสวยๆฟอร์ม2ต้นในกระถาง ด่างสวยๆมหาชัยกระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับมหาชัยกระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับฟอร์ม2ต้นในกระถางสุโขทัยกระถางที่1ฟอร์ม3ต้นในกระถางสุโขทัยกระถางที่1ฟอร์ม3ต้นในกระถางสุโขทัยกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับสุโขทัยกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับฟอร์ม3ต้นในกระถางสุโขทัยกระถางที่2ฟอร์ม4ต้นในกระถางสุโขทัยกระถางที่2ฟอร์ม4ต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา120 บาทครับฟอร์มโตๆใบดกๆกระถางนี้ให้ไปที่ราคา120 บาทครับ สุโขทัยกระถางที่2สุโขทัยกระถางที่3ฟอร์ม2ต้นในกระถางสุโขทัยกระถางที่3ฟอร์ม2ต้นในกระถาง สุโขทัยกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับสุโขทัยกระถางที่3ให้ไปที่ราคา90 บาทครับ ฟอร์ม2ต้นในกระถาง เทพอักษราฟอร์ม2ต้นในกระถาง เทพอักษราฟอร์ม2ต้นใน กระถางเทพอักษราฟอร์ม2ต้นในกระถางด่างสวยๆเทพอักษราฟอร์ม2ต้นในกระถางด่างสวยๆเทพอักษรากระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับเทพอักษรากระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับฟอร์ม2ต้นในกระถาง มัคควานรังสรรค์กระถางที่1ฟอร์ม1ต้นในกระถางปลายสวยๆมัคควานรังสรรค์กระถางที่1ฟอร์ม1ต้นในกระถาง มัคควานรังสรรค์กระถางนี้ให้ไปที่ราคา80 บาทครับ มัคควานรังสรรค์กระถางที่1ให้ไปที่ราคา80 บาทครับฟอร์ม1ต้นในกระถาง มัคควานรังสรรค์กระถางที่2ฟอร์ม1ต้นโตกับ1ต้นเล็ก มัคควานรังสรรค์กระถางที่2กระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับมัคควานรังสรรค์กระถางที่2ให้ไปที่ราคา100 บาทครับ นารีสยามฟอร์มกอดกๆฟอร์ม3ต้นในกระถางนารีสยามฟอร์ม3ต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับนารีสยามฟอร์มดกใบดกๆฟอร์ม3ต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับนารีสยาม เทราปตีแผงเขียว ฟอร์ม4ต้นในกระถางเทราปตีแผงเขียวฟอร์ม4ต้นในกระถาง เทราปตีกระถางนี้ให้ไปที่ราคา140 บาทครับเทราปตีกระถางนี้ให้ไปที่ราคา140 บาทครับฟอร์ม4ต้นในกระถาง พรพุทธะกระถางที่1ฟอร์ม1ต้นในกระถางพรพุทธะกระถางที่1ฟอร์ม1ต้นในกระถาง พรพุทธะกระถางนี้ให้ไปที่ราคา70 บาทครับพรพุทธะกระถางที่1ให้ไปที่ราคา70 บาทครับฟอร์ม1ต้นในกระถาง พรพุทธะกระถางที่2ฟอร์ม1ต้นในกระถางเช่นกันพรพุทธะกระถางที่2ฟอร์ม1ต้นในกระถาง ฟอร์มโตๆพรพุทธะกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 80 บาทครับพรพุทธะกระถางที่ 2 ให้ไปที่ราคา 80 บาทครับ อุดรรัศมีฟอร์ม1ต้นโตกับ3หน่อด้านล่าง อุดรรัศมีฟอร์ม1ต้นโตกับ3หน่อด้านล่างอุดรรัศมีกระถางนี้ ให้ไปที่ราคา100 บาทครับอุดรรัศมีกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับ ปานตะวัน ฟอร์ม2ต้นกับ1หน่อในกระถางหน่อเขาโตแล้วสูงประมาณนี้หน่อ ปานตะวันฟอร์ม2ต้นกับ1หน่อ ดำเงาดำสวย ปานตะวันกระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับปานตะวันกระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับฟอร์ม2ต้นกับ1หน่อ หนุมานจองถนนฟอร์ม2ต้นกับ1หน่อหนุมานจองถนนฟอร์ม2ต้นกับ1หน่อ หนุมานจองถนนกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับหนุมานจองถนนกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับฟอร์ม2ต้นกับ1หน่อ หนุมานจองถนนกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นกับ1หน่อเช่นกัน หนุมานจองถนนกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นกับ1หน่อ หนุมานจองถนนกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับหนุมานจองถนนกระถางที่2ให้ไปที่ราคา100 บาทครับ มณีล้อมเพชร ฟอร์ม2ต้น โตๆกับ3หน่อ มณีล้อมเพชรฟอร์ม1ต้นโตกับ2หน่อมณีล้อมเพชรฟอร์ม1ต้นโตกับ2หน่อหน่องเขาเปิดด่างมาแล้ว มณีล้อมเพชรกระถางนี้ให้ไปที่ราคา120 บาทครับมณีล้อมเพชรกระถางนี้ให้ไปที่ราคา120 บาทครับ ฟอร์ม1ต้นโตกับ2หน่อ ขุมทองกระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถางขุมทองกระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถางหลอดใหม่กำลังแทงขึ้นมา ขุมทองกระถางนี้ให้ไปที่ราคา80 บาทครับขุมทองกระถางที่1ให้ไปที่ราคา80 บาทครับ ขุมทองกระถางที่2ฟอร์ม1ต้นในกระถางขุมทองกระถางที่2ฟอร์ม1ต้นในกระถาง ขุมทองกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับขุมทองกระถางที่2ให้ไปที่ราคา100 บาทครับ ขุมทองกระถางที่3ฟอร์ม1ต้นในกระถางเช่นกัน ขุมทองกระถางที่3ฟอร์ม1ต้นในกระถางขุมทองกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับกระถางที่3ให้ไปที่ราคา100 บาทครับ เมืองพัทยาฟอร์ม2ต้นในกระถางเมืองพัทยาฟอร์ม2ต้นในกระถาง เมืองพัทยากระถางนี้ให้ไปที่ราคา120 บาทครับเมืองพัทยากระถางนี้ให้ไปที่ราคา120 บาทครับ ฟอร์ม2ต้นในกระถาง วันศุกร์ฟอร์ม2ต้นในกระถางวันศุกร์ฟอร์ม2ต้นในกระถางวันศุกร์กระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับวันศุกร์กระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับฟอร์ม2ต้นในกระถาง บางใหญ่ฟอร์ม2ต้นในกระถางบางใหญ่ฟอร์ม2ต้นในกระถาง บางใหญ่กระถางนี้ให้ไปที่ราคา 100 บาทครับบางใหญ่กระถางนี้ให้ไปที่ราคา 100 บาทครับฟอร์มโต ฟอร์ม2ต้นในกระถาง นำโชคฟอร์ม2ต้นในกระถางนำโชคฟอร์ม2ต้นในกระถางพ่อค้าทำหัก1ใบนะครับ กระถางนี้ให้ไปที่ราคา 80 บาทครับนำโชคกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 80 บาทครับ ม้ากันตะกะฟอร์มกอฟอร์ม6ต้นในกระถางม้ากันตะกะฟอร์มกอฟอร์ม6ต้นในกระถาง ม้ากันตะกะกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 100 บาทครับม้ากันตะกะกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 100 บาทครับ หลวงปู่แหวนกระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถาง หลวงปู่แหวนกระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถางหลวงปู่แหวนกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 100 บาทครับหลวงปู่แหวนกระถางที่1ให้ไปที่ราคา 100 บาทครับฟอร์ม2ต้นในกระถาง หลวงปู่แหวนกระถางที่2กัดสีสวยๆฟอร์ม2ต้นในกระถางเป็น1ต้นโตกับ1ต้นเล็ก หลวงปู่แหวนกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 110 บาทครับหลวงปู่แหวนกระถางที่2ให้ไปที่ราคา 110 บาทครับฟอร์ม2ต้นในกระถาง ม่านชมพูกระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถางม่านชมพูกระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถาง ม่านชมพูกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 80 บาทครับม่านชมพูกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 80 บาทครับฟอร์ม2ต้นในกระถางฟอร์มโตๆม่านชมพูกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถางเช่นกันม่านชมพูกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถาง ม่านชมพูกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 80 บาทครับม่านชมพูกระถางที่2ให้ไปที่ราคา 80 บาทครับ ราหูล้อมเพชรกระถางที่1ฟอร์ม1ต้นในกระถางราหูล้อมเพชรกระถางที่1ฟอร์ม1ต้นในกระถางกัดสีสวยๆราหูล้อมเพชรกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 100 บาทครับราหูล้อมเพชรกระถางที่1ให้ไปที่ราคา 100 บาทครับฟอร์ม1ต้นในกระถาง ราหูล้อมเพชรกระถางที่2ฟอร์ม1ต้นโตกับ1ต้นเล็กราหูล้อมเพชรกระถางที่2ฟอร์ม1ต้นโตกับ1ต้นเล็ก ราหูล้อมเพชรกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 110 บาทครับราหูล้อมเพชรกระถางที่2ให้ไปที่ราคา 110 บาทครับ ลูกค้าท่านใดสนใจสั่งซื้อบอนสีติดต่อมาที่ 0876115169 ลูกค้าสามารถทยอยรับแล้วก็ฝากพ่อค้าไว้จนกว่าจะครบตามจำนวนที่ต้องการ ค่อยให้พ่อค้าทำการจัดส่งให้ พ่อค้าไม่ได้คิดค่ามัดจำไม่ได้คิดค่ารับฝากแต่อย่างใดเพียงแค่เก็บไว้ให้ครบตามจำนวนที่ลูกค้าต้องการ เป็นบริการจากทางอัญญาบอนสี สำหรับลูกค้าที่ได้ยังไม่ครบนะครับอัญญาบอนสีลง คลิปใหม่ทุกๆวันนะครับเวลา 8:10 น.นะครับสามารถรับชมได้ ในเวลา 8:10 น.เป็นต้นไปนะครับ สำหรับวันนี้ทางอัญญาบอนสีเขากล่าวคำว่าสวัสดีครับ